ดูดวงชาวราศีตุล พ้นวันที่26พฤษภาคมนะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนากำลังจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในดวงชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไร อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มนะผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางสะดุ้งมาร ครับพระปางสะดุ้งมารซ้ายมือท่านจับที่เข่าขวาท่านเป็นสมาธิ ครับผมเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะครับผมทบติดตัวไว้อธิษฐานจิตครับขอเอานะจ๊ะ250บาทส่งฟรีครับพบคู่กับองค์ไพรีพินาศ ครับ องค์ไพรีพินาศ ครับผม250เขาว่าศัตรูพังพินาศพบคู่กับไพรีพินาศนะจ๊ะ ครับผม ทักไลน์มา sunny4289 ครับผมมาดูดวงกันต่อนะจ๊ะโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสจังหวะดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นพ้นวันที่26พฤษภาคมขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้รับข่าวดีทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะประเดประดังและดวงนี้จะมีมนต์เสน่ห์เป็นพิเศษตกตำแหน่งเดอะมูนจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมเด็กน้อยนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผมนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินนะสิ่งดีๆเข้ามาเกิดขึ้นตกตำแหน่ง The Lover นะผมก็แปลว่าในโชคชะตาของคุณเนี่ยไปไหนติดต่อการงานการค้าเนี่ย นะผมก็จะต้องมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไปเรื่องชู้สาวบางครั้งเราก็ว่าเบื่อหน่ายก็มีนะครับผมแต่ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจต้องรีบแก้ไข The Lover แปลว่าคนรักทางด้านเรื่องธุรกิจหรือใครบางคนเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวกับธุรกิจของท่านต้องมีเมตตากับท่านเขาเรียกว่าผูกขาดกันยาวๆ ครับจะเรียกยังไงดีครับผมก็เรียกเสียแก่ก็ได้เสียแก่ก็ผูกขาดกันนะครับช่วยเหลือค้ำชูกันนะครับผมช่วยปกปักคุ้มครองรักษาช่วยประคองกันและกัน ครับผมธุรกิจของท่านจะได้พบได้เจอแบบนั้นทางด้านเรื่องการงานการเงิน โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เหมือนโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่มันเข้ามารุมเร้า ครับผมมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ไม่นานไม่ช้าก็จะได้รับข่าวดี ครับดวงนี้นะผมวันที่26ไปเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีข่าวดีเข้ามาหนึ่งเรื่องบ้างแล้วครับผมจะไม่มีอะไรเข้ามาดีในชีวิตคงไม่ใช่ ครับดวงนี้จะได้รับข่าวดีส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจะส่งมอบมาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นคนอายุน้อยกว่าจะส่งมอบเรื่องราวดีๆมาให้ พระราชาถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไว้เฮี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาส่งมอบเหรียญทองเข้ามาสู่ตัวท่านดวงนี้เป็นไงครับรวยไงครับ ครับผมจังหวะดีๆมันมีกันทุกคนเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้มาเมื่อไหร่ก็ขอทำนายว่ากำลังจะมา จังหวะดีๆของท่าน นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาปัญหาต่างๆรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินกับปัญหาต่างๆใครบางคนที่เข้ามาพยายามยัดเยียดในสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้แก่ท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งในเดือนนี้ครับผมอัศวินขี่ม้าถือดาบ ครับเดือนพฤษภาเนี่ยครับผมพร้อมที่จะต่อสู้แล้วครับจิตใจของท่านจะรู้สึกเริ่มรู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับผม The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขมีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษนะครับผม The Hierophant บังเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู หนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังในดวงชะตานี้นะผมเฮรั่นรับทรัพย์เขาเรียกว่ามีจังหวะดีๆโอกาสทองดีๆเข้ามาประเดประดัง ทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ไม่แพ้ใครที่ไหนหมอซันขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผมสิ่งดีๆบังเกิดครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาประเดประดัง นะผมตรงนั้นทีตรงนั้นทีตรงนั้นทีนับมาหลายๆทางก็ร่ำรวย นะครับส่งมอบ10ถ้วยนะผมไพ่ก็บ่งบอกแล้วว่า10ถ้วยเข้ามานะก็แปลว่าเฮงปังประสมเร็จเข้ามาในดวงชะตาของคุณ เอาแต่เกณฑ์ชะตาในการตัดสินใจมีไหมในช่วงนี้มีแน่นอนการตัดสินใจดาบสองไขว้ ท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างในการตัดสินใจในครั้งนี้ต้องคิดให้รอบคอบ นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังนะผมตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างมนจันทรา The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ด้วยโชคด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล ด้วยบุญกุศลวาสนาถึงเวลาที่ท่านจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินที่ดี จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาประเดประดังนี่มันคือดวงชะตาของท่านใช่หรือไม่รับพลังบวกครับ นะครับผมมันคงเหมือนกันทุกคนเป็นไปไม่ได้นะ ครับจะให้รวยกันหมดทุกคนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าท่านสามารถทำตัวเองได้ให้ดวงเปิด ครับผมเคยได้ยินไหมครับดวงเปิดนะครับผมครับทำให้เปิดก็คือตั้งใจตั้งจิตตั้งใจมั่นนะครับคิดว่าตัวเราเนี่ยแหละ คือเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนายังไงเราเป็นผู้มีบุญอยู่แล้วแหละครับถ้าเราคิดได้อย่างนั้นมันตกตำแหน่งทันที ครับเคยได้ยินไหมครับผมว่าถ้าเราคิดมันทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ได้คิดมันก็จะไม่เกิดผลถ้าเราไม่คิดมันไม่มีทางที่จะได้คิดด้วยเพราะว่ามันไม่มีบุญที่จะได้คิด ครับเคยได้ยินไหมครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังมันจะโดนบันดาลโดนจิตโดนใจนะเหมือนเรื่องราวเร้นลับเขาจะโดนจิตโดนใจท่านเหมือนกัน ครับผมการปฏิบัติดอยการเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายดวงนี้จะได้พบได้เจอกับสิ่งใหม่ ได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลมีดปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่าน ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงว่าดวงชะตานี้กล้าได้กล้าเสียนะครับผมและก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยครับก็คือต้องเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ถ้าไม่กล้าก็ไม่รวยครับผมรวยในที่นี้เราไม่ได้วัดกันที่เงิน จิตใจต้องฮึกเหิมหมอซันวัดที่ใจนะจ๊ะ ครับจิตใจต้องฮึกเหิมมีอำนาจบุญบารมีวาสนานะครับตั้งจิตตั้งใจมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ดวงนี้ไม่รวยให้มันรู้ไปขอทำนายอย่างนี้ครับ ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังในใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ